สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูโบมาแล้วจ้า วันนี้ ครูโบจะมาชวนเด็กๆเรียนรู้เรื่องของอวัยวะของร่างกายกันค่ะ ในร่างกายของเด็กๆมีอวัยวะอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ เริ่มต้น เด็กๆคะ ไหน เด็กๆลองเอามือจับจมูกสิคะ เก่งจังเลย จับหูค่ะ จับปาก จับตา จับมือ นี่นะคะ นี่คือมือ จับแขน นี่ ส่วนนี้คือแขนนะคะ จับถูกใช่ไหมคะ โอ้ เก่งจังเลยค่ะ เอาปรบมือให้คนเก่งก่อน เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เมื่อตะกี้เด็กๆจับถูกอวัยวะของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอวัยวะแต่ละอย่างที่ครูโบได้ ให้เด็กๆจับนั้น เขาก็จะมีชื่อเรียกไปตามที่ครูโบได้เอ่ยไปเมื่อกี้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวครูโบจะมีภาพนะคะ มีภาพออกมาให้กับเด็กๆ แล้วเด็กๆก็ว่าตามนะคะ ว่าภาพที่เด็กๆเห็นนั้น คืออวัยวะส่วนไหน ของร่างกายของเด็กๆนะคะ อ้าว พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปค่ะ อะไรคะเด็กๆ ออกเสียงพร้อมครูโบนะคะ ตา อีกครั้งค่ะ ตา ตาอยู่ตรงไหนคะ เอามือชี้สิลูก นี่ เก่งมากค่ะ ตามีสองตา นี่ค่ะ ตาของเด็กๆมีสองตา ต่อไปค่ะเด็กๆ อวัยวะต่อไป อะไรคะ โอ้ เก่งจังเลยค่ะ หู ออกเสียงตามครูโบนะลูกนะ หู เก่งมากๆค่ะ เอามือจับหูของเด็กๆสิคะ นี่ ต่อไปค่ะเด็กๆอ่ะหูมีกี่หูนะก่อนจะไปต่อไปหูมีกี่หูหูมีกี่ข้าง หูมีสองข้างนี่ค่ะเอามือจับไว้สองข้างเลยโอ้เก่ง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 มากเลยลูกเก่งมากเลยอ่ะไปต่อไปกันเลยค่ะอวัยวะต่อไป อะไรเอ่ย โอ้เด็กๆรู้จักแล้วใช่ไหมคะ ปาก ออกเสียงตามครูโบนะคะ ปาก เก่งมากเลยค่ะ ปากของเด็กๆอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่ะเอามือมาจับดูสิคะ นี่เลย ปากมีหนึ่งปากค่ะตรงนี้ ต่อไปค่ะ อะไรคะเด็กๆอวัยวะส่วนไหนเอ่ยอันนี้เขาเรียกว่า จมูกโอ้เก่งมากเลยค่ะ ออกเสียงตามครูโบนะคะ จมูก เก่งค่ะจมูกของเด็กๆอยู่ตรงไหนคะไหนลองเอามือแตะดูซิ นี่ จมูกมีหนึ่งจมูกแต่มีสองรูจมูกอยู่ตรงนี้นี่ค่ะอยู่ตรงกลางใบหน้าเลย อีกสักหนึ่งอวัยวะนะคะ มาดูซิ ว่าต่อไปเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ อะไรคะเด็กๆมือนี่เอง ออกเสียงตามคุณครูค่ะออกเสียงตามครูโบนะคะมือ มือ เก่งมากค่ะ อ่ะมืออ่ะยกขึ้นมาค่ะลูกนี่คือมือของเด็กๆค่ะมีมือสองข้าง โอ้ ตอนนี้เด็กๆสามารถที่จะออกเสียง ชื่อของอวัยวะในร่างกายของเด็กๆได้นะคะ มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆอย่างแรกสุดเลยคืออะไรคะ ตา ต่อไป หู ต่อไปค่ะ ปาก ต่อไป จมูก และ มือค่ะ โหเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆปรบมือให้กับคนเก่งค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สามารถที่จะออกเสียง และก็เห็นภาพรู้จักรูปร่างลักษณะของอวัยวะ ของร่างกายของเด็กๆแล้วนะคะ ต่อไป ครูโบจะมาชวนเด็กๆเล่นเกม หาอวัยวะในร่างกายด้วยคำคล้องจองเป็นจังหวะแบบง่ายๆกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวครูโบจะว่าให้เด็กๆฟังแล้วเด็กๆว่าตามครูโบก่อนนะคะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ อวัยวะของหนู ดูก็รู้ว่ามีหลากหลาย ไหนหูของหนูอยู่ไหน บอกครูได้ไหมหูหนูหูหนู พอเด็กๆว่าคำคล้องจองนี้จบแล้ว เด็กๆก็เอามือมาแตะที่หู แล้วพูดว่า หูหนูอยู่นี่หูหนูอยู่นี่ ได้ไหมคะ ได้เก่งมากเลยค่ะเด็กๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว เราไป เริ่มกิจกรรมแบบเต็มๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ อวัยวะของหนูดูก็รู้ว่ามีหลากหลาย ไหนหูของหนูอยู่ไหนบอกครูได้ไหมหูหนูหูหนู เอามือแตะที่หูเลยลูก หูหนูอยู่นี่หูหนูอยู่นี่ ว้าวเก่งจังเลยค่ะเด็กๆเอาปรบมือคนเก่งก่อนเก่งมากเก่งมากเลยค่ะ อ่ะมาดูอวัยวะต่อไปกันค่ะเด็กๆอวัยวะของหนูดูก็รู้ว่ามีหลากหลาย ไหนตาของหนูอยู่ไหนบอกครูได้ไหมตาหนูตาหนู เอามือไปแตะที่ตาเลยค่ะ ตาหนูอยู่นี่ตาหนูอยู่นี่ เก่งที่สุดเลย ไปดูต่อไปกันเลยค่ะ อวัยวะของหนูดูก็รู้ว่ามีหลากหลายไหนปากของหนูอยู่ไหนบอกครูได้ไหมปากหนูปากหนู เอามือแตะที่ปากเลยลูก ปากหนูอยู่นี่ปากหนูอยู่นี่ เก่งมากค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อวัยวะของหนูดูก็รู้ว่ามีหลากหลาย ในจมูกของหนูอยู่ไหนบอกครูได้ไหมจมูกหนูจมูกหนู เอามือแตะที่จมูกค่ะ จมูกหนูอยู่นี่จมูกหนูอยู่นี่ เก่งที่สุดเลย เด็กๆทำได้โหยคุณครูนี่ดีใจเลยนะคะ ต่อไป ต่อไปจะเป็น อวัยวะ ก่อนจะถึงตรงนั้นคำคล้องจองก็จะมีท่าทางประกอบ ท่าทางประกอบนี้สามารถใช้ได้กับทุกคำคล้องจองแต่อันนี้สุดท้ายเด็กๆเตรียมตัวทำท่าทางประกอบก่อนนะคะ เริ่มค่ะ อวัยวะของหนู อ่ะดูนะ อวัยวะของหนู ดูก็รู้ว่ามีหลากหลาย อ่ะซ้ำอวัยวะของหนูดูก็รู้ว่ามีหลากหลาย ไหนมือของหนูอยู่ไหนบอกครูได้ไหมมือหนูมือหนู ยกมือขึ้นมาแล้วตอบว่ามือหนูอยู่นี่มือหนูอยู่นี่หรือเด็กๆจะสั่นแบบนี้ก็ได้ อ้าวเราลองมาเล่นกันเต็มๆดูนะคะ อวัยวะของหนูดูก็รู้ว่ามีหลากหลายไหนมือของหนูอยู่ไหนบอกครูได้ไหมมือหนูมือหนู ยกมือขึ้นมาแล้วบอกมือหนูอยู่นี่มือหนูอยู่นี่ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสนุกขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้ตอนอวัยวะแรกสี่อวัยวะนั้นไม่มีท่าทางประกอบแต่พอมาถึงตรงมือเราก็เพิ่มท่าทางประกอบขึ้นมาทำให้เด็กๆสนุกขึ้น เด็กๆเก่งที่สุดเลยค่ะไหนใครทำตามคุณครูได้แล้วยกมือ โอ้ยกมือกันเป็นแถวเลยเก่งมากเลยลูกปรบมือให้คนเก่งค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลองดูนะคะ เราทบทวนกันไปอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เอาอีกสักหนึ่งอวัยวะนะ เป็นของเดิมที่เราเรียนกันมาแล้วนี่แหละเมื่อกี้อ่ะพร้อม อวัยวะของหนูดูก็รู้ว่ามีหลากหลาย ไหนตาของหนูอยู่ไหนบอกครูได้ไหมตาหนูตาหนู ตาหนูอยู่นี่ตาหนูอยู่นี่เก่งอีกสักหนึ่งละกัน อวัยวะ ของหนูดูก็รู้ว่ามีหลากหลาย ไหนหูของหนูอยู่ไหนบอกครูได้ไหมหูหนูหูหนู หูหนูอยู่นี่หูหนูอยู่นี่ โอ้โหเก่งจังเลยค่ะเด็กๆทำได้ทุกคนเลย เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้เราเรียนรู้กันในเรื่องของอวัยวะต่างๆของร่างกายของเด็กๆใช่ไหมคะ เด็กๆเรียนรู้รูปร่างลักษณะของร่างกายแล้วเรายังได้เล่นเกมนะคะโดยผ่านคำคล้องจองเพื่อหาว่าอวัยวะอยู่ตรงไหนของร่างกายของเด็กๆด้วย เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ ครูโบก็นำมาฝากเด็กๆเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกับครูโบ ในคลิปต่อไปในเรื่องของอวัยวะร่างกายในตอนต่อไปกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูโบขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย